สวัสดีครับผมพ่อครับ วิถีบ่าวไทยบ้านวิถีอยู่ไฮอยู่หน้าวิถีนอนหน้าคือเก่าอีกแล้วครับผมกับ บ่าวพันธุ์พื้นเมืองครับผมกับผู้ใดนอนนี่เนาะครับผม
เรื่อง ครับผม เละๆครับโอ้ย
เละเละเละแต่เดียว มามา เพิ่งได้ครับลูกหลานเพิ่นพูดน่ะมาเลยสามตัว อืม อืม นี่ครับจากเก้าตัวเหลือสามตัวเพราะว่าเขาจะเอาไปเลี้ยงแน่
ตายแน่เนาะ
อืม ตายแน่หนาวแน่
เฮียซีพุ่นเนาะ
บ่
อิหยัง
ได้ใส่อ่อนมาเฮ็ดแจ่วให้บ่าวเละๆเพิ่นซิมก็นะเพิ่นจะได้ซิมแจ่วใส่เด้อ เนี่ยผม
โหวตเป็นเต้นขึ้นที่ผู้
สวัสดีครับสวัสดีครับ เดี๋ยวสิเฮ็ดแจ่วใส่ให้เด็กๆเพิ่น ซิมก่อนนะแต่อันดับเพิ่นเราต้องลอกไข่มันออกก่อนครับ ลอก จัง จังรสชาติเฉพาะเลย
นั่นนั่นนั่น
อืม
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 อืมไม่ซุปแป้งทอดตัวนี้อยากบ่
เก่งเท่เก่ง
เลี้ยงไปตัดอ้อยอยู่
บ่
เด็กพุ่นละเพิ่นขี่จักรยานฮอดพุ่นเด้ ฮอด ให้บักซีพุ่นแล้ว
คำรอบพุ่น
พูดแล้ว
โว้
โอ้
โอ้มา
ใจเอาว้า
ไปสวยนี่แหละว่าท่านรถเพิ่นมันขี่จักรยานไปสองมื้อสามมื้อเด้อล่ะ แต่ว่าจะกลับมาจะกลับมาตอนใดบ่จักคือกัน
บ่ ปาติโท
ว่านอน
โอ้
อากาศ
เสียดาย
สภาพ โทรมสองมื้อนาน
หยุดหยุด
หยุดหยุดหยุด
อืมมันต้องถึงเหมาะจังซี่นั่นสิอยู่โต
หามไว้ครับผมเพราะว่า ต้องแบบซี่ <laughs> เอาในการนี้เด้อ
เอาคือหลอกง่ายสุดเตี่ย
จักคือหลอกง่ายแต่ว่ามือนี่ <laughs>
<laughs> ถ้าละมือมันบ่ได้กินมันก็ได้เอามีดได้เอามีดหั่นหลอกกูเด้
เออ
เป็นเป็นส่วนของใบมันเลยตัวนี้
เดี๋ยวมันดึงคือกันเด้อเปียกเดียวเด้ ผู้เฒ่าใหญ่
เมาเมา
รถเลยโค้งบ่
บ่เลยแล้วตรงเลยโค้งอันตรายเนาะแล้วเราบ่โค้งคิดว่านะ
บ่ เพิ่นบ่
เดี๋ยว
มองโค้งเพิ่นบ่โค้งที่เพิ่น <laughs> ทางโค้งแล้วเพิ่นบ่
อยู่ไสล่ะเฮ้ย
เฮียนปานันโค้งเฮียนปานัน
โค้ง
นี่น่ะ
อืม
รู้ไปยังนี่
บ่เห็นรถบ่เห็นรถเบิ่นเบิดห้องเสียงรถตำรวจกับรถพยาบาลบ่คืน
โอ้ ยหูยินหยัง
บ้าดังบ่แฮง
ยามเว้นโหดนี่
เมื่อวานยามแลงแหม
ก็เห็นว่ายันเข้าใจว่าไอ้ไม้เนาะ <laughs>
ก้อยใส่บ่แจ๊
ตายเข้าหมองเลยบ่
เฮ็ดแจ่วเลย
เจ้าเลยบ่ใส่
อืม
ฮะ
เจ้าแม่นตัว
อยู่บ้านเฮาสองเด้ออยู่นี่
เลยโค้งหมองนี่
บ่อีกผู้หนึ่งก็
ไอ้ไตอยู่
อืม
อ้ายใจอีกบ่เดี๋ยวนี้
เออ
เอาแกน้อง
ยังน่ะพอเดือนเออยังน่ะพอเดือนซ้ำ
ผู้ใดที่นี่
จักยังว่าอ้ายคนรองคืออ้ายคนใหญ่ยังบ่รู้เลย
ว่า ว่าว่าไอ้ผู้ใหญ่ซั่น
เป็นผู้ใหญ่
เฮ้ยบ่แม่นไอ้
เป็นคนกลางกับก่อนก็ข่อยปีเดียวเด้อ
โอ้ยมีบักนิด
บ่แม่นคนบ่แม่นคนกลางคนขอกบ่คนใด
ก่อนเฮาปีเดียว คน
คนแรกคนแรกซะนะอืม
ผู้แรกกันไอ้หยังก็เฮ้อ
อืม
รุ่นเขาอั่นบัก อีหลีนี่นา
เลือดเส้นเลือดแบบโรคเดียวกันเลยครับ น้อง
เออ
สมองแตก
ไอหยังก็ว่า
บางยาคือว่าจะบางยาว่าสิพายังอั่นขอบริจาคเลือดอยู่นี่เห็นลงในเฟซว่า
เส้นเลือด
แต่เพิ่นไปได้เมียอยู่ทางอั่น
หนองคายบ่
มุกมุกดาหารฮะ
หนองคายคือมุกดาหาร
บ้านทางมุกดาหาร
แต่ก็ว่าเราเล่นอีนะยายนั่นอ่า ไอ้ลงหยังก็ซื้อเราโอ้ย กับไข่กับไข่อยู่
หนัก
แต่ก็ลืม
โอ้เลขออกศูนย์ศูนย์
เหนื่อยเนาะ ว่ามัน
เลขออกออกรถไปเลขว่าซื้อเลขเด้อว่าบอกคนอย่างนี้โอ้ซื้อแหมสันว่ามันว่า
โอ้เนื้องามคักครับผม ที่หนึ่ง
แม่นเขายิงกันเสียงเสียงเสียงปืนอยู่เด่น
นี่แหละครับผม
โอ้ยเขาบ่ยิง
โอ้ เนื้องามดีครับเนื้อนุ่มๆ แจ่วก็ขมครับผม
ว่าตอนมาเขาเอาลูกซอง
นึกเปียดผักจั่งใดใส่ผักจั่งตัว
โอ้ย ชิ้นเล็กด้วยมันมันชิ้นชิ้นน้อย
เอาซิมแจ่วนะครับ
อืม
อืม
อืมเดี๋ยวกัน
คือคักแท้
คักบ่
นี่นี่เอาใส่อั่นข้าวนี่นำ
อืม
ข่อยว่า
นี่นะ
คักที่หนึ่งแล้วแก้วครับมื้อนี้ก็เลย
ผมอมล่อม
อู้ยผมคัก
การฮะ
ข้าวเย็นเย็นใหญ่นี่เอ้า
ครับ
สดเลยมันยังครับ
กันนะใส่หัวกันนะ
สดแก้ว <laughs> จังมีใส่
อืมทำก้อยใส่แล้วครับผม
อืม
แบบสูตรเหนียว
เออ
เนี่ยบามาดเอาเลย
เอาไหมเอาก่อน เอาก่อนเลยเอาก่อนเลย
แต่บ่ขมแล้ว
เจ้าก็ปอกไว้หลายแท้
โอ้ยให้
บอกไว้กิน
บ่าวเด็กๆเพิ่นเพิ่นกินแต่แซ่บอีหลี
อืม ครับไม่เคยได้พอเที่ย
อืมก็ยังแบบ
อืม
คือฮอดเราได้เนื้องามสดๆครับผม อึ๊บ
บนเอานี่ผัก
อืม
อืมบักเขือเขืออ่อนหน่อยๆ นี่ละ
อื้อมะเขือ
อืมวันบักแข้งขั้นเลยเนี่ย
เขือ
มะเขือ
แบบ
เอาไหม
เอาไง
กินเลย
หนู
ตับมันหวานนี่ไหม พันเลยนี่
ดู
โอ้ผมมีผักห่อเนาะลืม
คักแต่ดิ
อืม
นี่ละตับ
คักบ่พอบ่
โอ้
โอ
โอ้คัก้แต่ว่า
ชิ้นเดียวไม่เคยพอ
เออ
เบาให้หน่อยเบาให้หน่อย
ทีเดียวไม่พออึ๊บ
บ่ทัน อึ๊บอันละ
อืม
บัดนี้
เข้มข้น
แซ่บบ่
กลางเลยเข้ากันเลยกับเจ้าเพีย
ผมดีบ่ บ่ได้การอยู่บ่
โอ้
เหนียว
บ่าวใส่ร้อนมันเคยคารวะมาแล้วเด้อสิบอกใคร
โอ้คักแต่ว่าเนื้องามนี่แหละ
อืมเอาแม่
มาบ่กันลองมึงกันบาดนะ โอ้งามครับนี่นะ
เนื้อโอ้ยขายไม่เนาะเนื้อนุ่มเนื้องามครับผมนะครับใส่กับตับสามสิบจีบ
ใส่ครับ โอ้คือคำใหญ่เลยเข้าปากกูบ่เนาะบัด
เอาเลยเอาเลย
อืมอืม
นี้เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยคำตาสวดเขาว่า
มันสิบ่เข้าปากแล้วนี่เหี้ยนี่เสียของ เอ้า โอ้
คุยเอาเลยมันเหนียวอีหลี
โรด
โอ้
เหนียวมันถือกับอาการชิ้นเย็น
โอ้คือพี่ลึกแท้
อืมโอ้ยนั่นแหละครับ
โอ
นี่แหละผม้บักจังสิละ
ผู้ไทยบ่กินนักเดียวนะครับ
ไป เฮ้ยไม่ยากไม่ยาก
อืม อืม เดี๋ยวเดี๋ยวแต่ลายถ้วยนะ
เดี๋ยวเพิ่น ให้เพิ่นการันตีก่อน ผ่านบ่แก้ว
ในการเลยครับ
อืม
หุ่นแต่ลูกน้องอยากซิมน้ำ
อืม
บ่ดีเลยแก้วแก้วใส่เนาะ
อยากบอกอยู่ครับผมเถอะมืดครับผมอยู่อยู่หน้าบาร์ดีคำแรกมามืดรวด
อืม ทั้งบ้านบ่เป็นบ่
บอ
ต้องค่ำ
อยู่นี่มันมีตลาดนัดคืออยู่บ้านเนาะ
อยู่บ้าน บ้านมันมีตลาดนัดเด้
เออ
เงินมันเงินเป็นร้อยไปซื้อขนมกินเด็กซื้อใส่กันไปซื้อมันกกกุง
เสียผ้าเพียบเรียวเลยบ่ได้ใส่ว่าสองเที่ยได้เสียหายหั่น
เป็นหยัง
อืม
จะเป็นอิหยังนั่น
ซื้อไม่ตลอด
อืม
บ่มันซื้อใหม่ดอกดีเสียผ้าหลายทางนี่สิวนใส่อยู่สองสามโตงเด้จังว่าเป็นหยังอะ
บ่ลึงบ่
บ่ลึงมันบ่ลึง
ทางนี้เรียกใส่กันตัวใดไงบ่ใส่
มีเบิดแล้วเสียทหารทหารอยู่หั่นล่ะกองทัพบกทัพบกมีเบิด
ครับครับกินมา
เอาอยู่อยู่กินไปเรื่อยอยู่ ยาก
อืม
ใส่อีกบ่มัน น้ำ
มันอันนั้นเพิ่นว่า
มันแข็งบ่
อืม
น้ำกินอยู่ในขวดนี่
โอ้ยมีครบกระตา อันเขาเอิ้นหยังก็ กระตาโดเรมอน
ที่ลงบ่โลดที่ลงบ่โลด
มันเป็นอันหยังก็มันคุ้นๆไหมหยังก็อืม
บ่มันเป็นอันนั้นบ่
มันเป็นเพียแท้
ห่วยตัวอยู่ในหมองมันขี้ออกก็ได้ตัว เดียวกันตัว
ก็จะว่าเอาไว้ใส่เอ็นหยังก็ใส่หักผู้ ผู้ได้หลายเอ็นเขาคั่นเพีย
เอาบามาซิมเนี่ย
ไอ้ไม้บ่อันนั้นบ่
สิใส่หยังเพิ่มบ่
ไอ้ไม้บ่ได้ไป
จาง
จักรโอนจักรจันทร์ซั่น
แมงกีซ้อน
มันสิซ้อม
เออมันมีความจักจันเด้อ บ่ผิด
อ่า
โอ้ยมันได้เป็นคำแล้วของกูน้ำเต็มนี่ก็แม่นมาตั้งนี่ มันมีแต่ขยายกับไฟซื้อมันว่า
เสียเด้อมันกี่ซ้อนมันไข่จังซี่
โลสองร้อยเอ้ยไงไข่เด้เดี๋ยวนี้
ขมมากเลยวะ
เดี๋ยวนี้มันไข่เด้ล่ะ
สอนสดเลยเขาก็
ละซ่อนทึบ
สอนสดเลย
โอ้ยมันติดมือเนาะ
เนื้อติดมือหนู
อืม
สอนสดเลย
เอา
โอ้ยเฮ้ยล่ะมันเหี่ยไปใส่ละตอนมันฮะ
อืม
โอ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ใส่อันกระเทียมบ่นี่นี่กระเทียม
ใส่เลยหอมแดง
หอมแดง
โอ้ยสดไปสดมาเหี่ยเขาไว้หุ่นว่าจักอันใดเป็นใด
กัดไป
ใส่เอ้ยเติบ
อืม ฮึบ
อืม
ละ
ใส่กับข้าวนำมันจังอันแซ่บอมอมลำ
หืมลูกน้อง บริหารร่างกายให้แล้ว
อืม
เอาเหมือนเดิม
อยู่อยู่ไสอยู่ยะลาบ่
เอา
จากบริบึงคัก เอาไหม
มีสามจังหวัดนี่ล่ะ
เอาที่ อันหมู
มีเสือพร้อมเด้ที่นี่
มี
เป็นงัวเด้
มันเป็นตาย้านได้กินมันเสียบ่
เสือก็มี
เสียหายบ่
อืม
เสียก็มีมีแต่เสียได้เมียสุนัข
ว่าไม่ได้เสียนะน้ำเต้า
คักบ่
เหมือนเดิมเหมือนเก่าครับผมเจียวไหม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เนื้อนุ่มดีเว้ย
โอ้ยเนี่ยมันร้อนเนาะ
แม่น
พอดีคักเนี่ย
อืมนี่เพื่อน
เหมาะสำหรับวัยเยาว์เยาว์วัย
โอ
อ้ืม
โทษนะครับเด้อ พี่มันมันมันสวนเอาอยู่ในพี่เด้อ
อืมแซ่บเลย นี่มันคัก เนื้อมันงามกว่าอีหลีเว้ย
อืม
เนื้อเนาะ
นุ่ม
นี่แหละเนื้อมันนุ่ม
งัวบ่อันนั้นปานใดเนาะพอดีกินเนาะ อืม โตโตมันเนาะ
เคียงเคียงนี่ ผ่าน
อืมอืม
เป็นหยังเป็นหยัง อยู่ในโอวาทที่ช่วง
อืม
มันฟังเสียงเขาบ่ห่างตูถือควันอยู่เท่าไปแล้ว
อืม
ห่างตัวบอกว่าอยู่วางหมาบอกเองตัวตัวคือเก่ามันนึง
อืม
กินได้
โอ้ บ่ได้กินโดนแล้วครับผม แซ่บคัก จุมื้อนี้
อืม ตึ๊บ อืม เนี่ยแซ่บงามมันอ่อน
การหน่วย
เนี่ยแบบนี้เฮ็ดจั่งใดก็แซ่บ ก้อยจุแซ่บเบิด
มีแต่ เพิ่นลงไปเอาปลามันจังสิต้องเกลี่ยมันดอกมา ผมเกลี่ยมัน
อืมต้ม
<laughs> ไก่เหียน
เอ้ยไอ้หินมาบัดนี้เอ้าขึ้น
คือนี่อันนี้อิหยังก็ โอ้อันนี้ติดมันบ่ครับเนี่ย
นั่นล่ะล่ะล่ะใส่ไปเลย
อืม
บ่แม่นเสียห้องไห้เสีย
กับอิหยังก่อน ไอ้ ไปเที่ยวไทยใหญ่ไทยนั่นล่ะเขาเอิ้นเชิงนางในเลยค่ะเชิงนางในเห็นไหม <laughs> ก็อย่าว่าบ่ได้ยินเสียงบ่าวเละๆไว้ครับ
อืม เจ้าเหลือน้อย
อืม
อืม
ว่าลืมเอาในที่ขามไม่ขัวกิน
อืม
อมเบิดคืนเลยติ
ใจน้ำมันตัว
เออขัวแล้วแช่น้ำกินแซ่บเลย
ยอมไม่ได้ผู้ใดกินจุเบิดหลายขนาดซ้ำนี่ยังสิ เดี๋ยวเฮากินสามคนยังเงินยังได้เบิดพอครึ่งอยู่แหม
อืม
มันมันอืดเนาะหมายถึงว่า
อืม
อืม แซ่บอยู่ อั่น อยากกินได้หลายอยู่ แน่นไว้เด้เนาะอืม
อืม
เนาะ
แม่นแน่นท้องไว้
อืม
คันกินผู้เดียวแฮ่งแล้วเลย
คันเฮ็ดเวียกดีๆ
โอ๊ย กินผู้เดียวบ่ได้แล้วบ่
อืม
อืม
บ่ว่า
เนื้อนี่นานย่อยที่สุดเด้
อืม
เป็นสิบชั่วโมงพู้นเดะ
อืม
เชื่อบ่
แต่ว่าแซ่บ
เขาวิจัยออกมา เขาทดลองออกมาแล้วก็ใบมีดโกนใบมีดโกนยังละลายไวกว่า
ไว้กวนหยัง
ใบมีดโกนโกนหนวดนี่แหละ
เป็นหยังอยู่ในท้องคน
อืมกับเนื้อนี่เนื้อที่ทนที่โดนกว่า
ใบมะกรูดคือสิละลาย <laughs> ใบมะกรูดละลายบ่สงกรานต์
อันนี้สิบชั่วโมงใบมีดโกนนี่แปด
ใบมะกรูดละลายติในท้องคน
แม่นตัวพอเขากินมันกล้ากินได้
ไผกล้ากินใบมีดโกนอยู่นี่
โอ้ยเขาประเภทเขาเปรียบเทียบเอาน้ำน้ำกรดกระเพาะนะแบบว่ามันย่อยสลาย
อืม
บอกว่ากินใบมีดโกน
โอ้น่ะเฮ็ดแจ่วรอบสองยังนัวเหมือนเดิมครับผม
ขนาดแก้วรอบสองเลยครับที่เอาใส่มาใส่ล่ะ <laughs>
อืม
ต้องมีแนวหล่อมันมงมันดังเท่าไรอยู่ ว่ากล้าออกมาดอกมันย่านเขาเออเขาว่าอยู่ดังไฟไว้มัน
นี่เนี่ย ดังไฟต้มไข่
เดี๋ยวดังสั้นค่ะเดี๋ยวมันลุกไว้กัน
ข้าว
โอ้
อืมลวด
เขาหลุดมือ
ว่าบ่ได้เฮ็ดคำข้าวเนาะ
อืมเอานี่คำเขาใส่ <coughs> โอ้คักคัก แซ่บเลย
สว่างสุดเอาเลย
เดี๋ยวเหนียวในร้านเลย อืม พี่ลึกเลย อืม
โอ้ยน้ำลายไหลมาแต่ คือ อยาก
อืม
บ่ได้กินจนแล้วหลายมื้อแล้วครับผม
อืม
คืออยาก
อืม แซ่บมาก สะอาดอยู่กินห่านเบิดรสหากกันก็เลย
เมนูวันนี้อยากบอกเลยครับผม ที่หนึ่ง
แซ่บ
ซุ่มบ่หยาบ คันแท่หน้าวะ
อืม อืม
แหละครับ แซ่บครับผม
อร่อยมากมายมหาศาลตัวนี้
นี่แหละครับเขาเรียกสุดยอดครับนาย
เขาเขา กิน
อืม
ขนาด
เอาเลยข่อยอิ่มแล้ว <laughs> แน่นท้องยื้อล่ะ
กินแล้วกินอีก เออ
มันท้องอีหยังอยู่นี่
โอ้ยกินนี่แล้ว
นี่
เดี๋ยวข่อยเอาเขา
เออ
อืม
บ่เขาบ่ได้ว่าไรดอก
เอามันอิ่มมาจะโตรอดมีลูกมีหลานหลายป่าน
เอา ตู้เจ้ากินไทย
บ่แม่นเด้
อ๋อบ่เร็วเศร้ากินล่ะ เอาไปเบิดรอดสูงอ่ะ
บ่แม่นเด้บ่แม่น
ครับเจียวกับ พอดีครับ
ใส่เต็มๆเลย
ตับครับตับ
อืม นั่นแล้วเอ้ย
คันแท่หน้า ออกจอกพร้อมในนี่ร่วมหมดเลยครับ
อึบ อืม
ขึ้นมาหอมแดงด้วยครับผม สุดยอดครับนายครับผม
มาเด้อพี่พี่น้องกัน
เอาเลยจวดเลยครับเนี่ย
ใส่ใส่แบนก่อนใส่แบนก่อน กึบ
ลูกพี่ประจำทีมงานครับผม
นี่อ่ะ
ลูกพี่นอนหน้าของแท้อีหลีนั่น
เอาจุไปที่นี่จุเบาๆ
อืม อืม
ตอนเดี๋ยวมันภาษาจับว่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เอาเลยเอาเลยเพราะว่า ต้องข่อยเนียนท้องเลยอยู่นี่
อืม
<laughs> บอกตรงๆเลย ขนาดกินสามคน
อืม
เนื้อ ประมาณโลเลยแหละครับผม
อ๋อ เดี๋ยวเบิ่งคลิปอัน
เออ
อืม
มาเด้อมาเด้อเด้อ มาซอยจุ่มกันเด้อพี่น้องเอ้ย
นั่นแล้ว
อืม
แซ่เลยอาหารพื้นเมืองอีสานจังซี่แหล้ว
อืมฮึบ
กึบ งานนี่บ่มีดราม่าใส่เลยมักขมก็ใส่ขมไปเลย
อืมหมักเลยใส่เลยครับผมเออเห็นไหมเครื่องใน
ก็น่ะ เห็น
เข้ามาเมาเลยเตรียมโบกเลย
อ่ามาเลยมาเด้อแฟนคลับเอง
อืม
มาม่วนน้ำไอ้นม
อืม
สวนบ้านหน้าเด้อ
เออปึ๊บฮึบ
ใส่ อืมหลับตาใส่เลยว่าสิเป็นจั่งใดบ้านเนาะเจ้าอยู่ในบ้านเลยเนาะ
เอาเลยครับตัวๆเลยครับผม
อันขางัวดูเด้อยู่บ้าน
บ่
อืม
เอ้ยขาเดี๋ยวเดี๋ยวสิขายอีกหน่อยนี่
อืม
เขาซื้อมาแล้วงัวซื้องัวมาแล้ว
นี่ใส่ นี่ใส่
ในบ้านนี่แหละ
ในบ้านนี่ล่ะรอเฮียนไปพงนี่ล่ะทุ่งนานี่ล่ะ
บ่ บ่
เอาละคำตัวๆสิแล้วครับผม
วังปีใหม่หันเขาเขาไปให้เขาบ้านนะนอนอยู่หน้า
อืม
ดูแลสวนที่ใหญ่
มาเลยครับเลยไปเลยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมามาเลยมากินหาที่ตัวน้ำนุ่มสวนบ้านบ้านหน้าเลย
อึ๊บ
หนุ่มหน้านอนหนาวอึ๊บ
อืม
อึ๊บ
อื
สุดยอดครับนาย
ม
เยี่ยม
ว่าซั่น
เยี่ยม
ที่หนึ่งเอาบ่
อืม
เอาที่หนึ่งให้กันได้
ที่หนึ่งบ่ ที่หนึ่งไว้
ชูนิ้วให้นั่น
อืม
ชูนิ้วชูนิ้วซื้อเออนั่นล่ะ
อืมที่หนึ่งเอ้ย
ที่สองกับพี่ตัวเนี่ย
ที่หนึ่งและที่สอง
เออดีไอ้เพิ่นมาทันพอดีครับผมตาแจวใส่เบิดก่อนอย่าเฮ็ดแจวขม
บ่เกิน
อืม
เพิ่นปรุงเอาเองพร้อมขมสามารถผมซิมแล้ว
บางคันว่าหีปะทะกันกับ
เด็ดเด็ด
หลวงพี่อ้อมอยู่
ฮะ
เอาวะ
หลวงพี่